สวัสดีครับเรียกอยู่กับ Meow Cute Cat นะครับอยู่กับผม Meow Cute Cat แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมดังนะครับ คือเกม GEF นะครับ เป็นเกมที่หลายๆคนก็ชอบเล่นนะครับ เป็นหัวเป็นเนื้อหน่อยนะครับ คือ มีรูปร่าง วงกลมมีรูปร่างเป็นหัวมี ตาแล้วก็มี ปากนะครับ ก็ต้องต่อสู้นะครับนี่ คนแขกรับเชิญนะครับ ก็ได้มาเป็นที่2คนแล้วนะครับ1นะครับคือน้องผมนะครับ2คนฟิลิปปินส์เจ้าเดิมนะครับ นี่ เย็บนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เราต่อสู้นะครับ นี่ ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ซ้ำศพได้ โอ้โห เรดาร์ น่าจะโชคดีมากเลยนะครับเพราะเรดาร์ไม่ได้ แบบหาง่ายขนาดนั้นนะครับ นี่ ใช้ยังไงอ่ะ กด double click ก่อนอ๋อ ใครขยับอ่ะ อ๋อ2คนแขกรับเชิญนะครับ นี่อยู่ข้างหน้าผมนี่เองนะครับนี่ นี่คนฟิลิปปินส์กับน้องผมนะครับนี่คนฟิลิปปินส์ก็คือ Y4MP นะครับ Y4MP2 ส่วนอันนี้ก็ WTech นะครับนี่ DOWTC นะครับ เอาไปไหนอ่ะ หาย อ๋อมาเก็บ supply นะครับ เก็บแบบพวกอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับ ก็ เกมนี้น่าจะต้องให้หาของครับ เอาไปเลย แล้วเดี๋ยวเรานะครับเดี๋ยว นี่แหละครับนี่คือบ้านหลักนะครับของผม แล้วก็ แขกรับเชิญนะครับนี่ บ้าน เกิดนะครับนี่ ก็ เดี๋ยว นี่ครับ คือ น้องนะครับ ให้อุปกรณ์สร้างบ้านนะครับ ไม่ใช่หรอกครับมันเป็นไม้นะครับเอาไว้น่าจะกันเจ็บนะครับ คือเจ็บคือสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะครับ คนฟิลิปปินส์หัวกระแทก หน้าจอดูแปลกๆอ๋อเป็นที่ เลือดนะครับ แล้วก็ เขาจะไป ครับอะไรบางอย่างนะครับนี่ผมมีเรดาร์ แต่ผม จะพยายามไม่ค่อยต่อสู้เท่าไหร่นะครับเพราะกลัวว่า ผมนะครับจะ ได้รับ คือแบบจะตายนะครับแล้วไอเทมอาจจะดับได้นะครับ เอาโอ้โห ไม่ได้ละไม่ได้ละเดี๋ยวไม่ ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยวไม่โอ้ยโอ้โห ไห้ โอ้ เฮ้ยแต่ที่นี่ดีนะเนี่ยนะครับเพราะยังมี ยังมีแบบเป็นไม้แบบนี้ครับ ก็ คือจะหายังไงก่อนว่าบ้านอยู่ไหน หนึ่งเลยบ้านสีเหลืองแต่นี่ไม่ใช่ ฮะ The sun is setting ซันกำลังหู โชคดีเกินไปไหมเนี่ยได้เรดาร์2รอบติดโอ้เอ้า ทำไมดำนี้ เฮ้ยอันนั้นคือใครอะ เฮ้ย2คนด้วย อะไร อย่าบอกนะว่าเจ็บอะ ไม่เอานะไม่เอานะไม่เล่นด้วยนะ รีบวิ่งไปเลยครับ เฮ้ยอันนี้มี3คนไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวนะ จะเอาอย่างไงดี คือ มัน ทำไมเรดาร์มันสีดำขนาดนี้ โอ้ตอนมืดก็แบบนี้แหละครับ โอ้จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าไว้ใจอ่ะ ไม่อยากออกไปเลยอ่ะ กลัวเจ็บ กลัวเจ็บนะครับ ไปก็ไปมั้งครับ เดี๋ยว เตรียมไม้แบตก่อน เตรียมเลย เอ้ย ไม่ใช่ไม้แบตนะครับ เป็นอาวุธนั่นแหละครับ ไม่ใช่ไม้แบตนะ ไม้แบตคืออีกอย่าง ที่ผมเรียกว่าไม้แบตก็คือไม้ก็คือไม้นะครับ แต่แบต นะครับ แบตนะครับ ออกเสียงทอทหารหน่อยนะครับ เป็น มันแปลว่าอะไรสักอย่างนี้นะครับ ลืมนะครับ BAT นะครับ ไม่เป็นไร เรียกแบบนี้ เมื่อกี้เขาบอกว่า Jeff are attack Jeff is attacking คือกำลังโจมตีเหรอครับ อ้าว แล้วทำไมไม่โจมตีผม ก็เขาบอกให้เข้าบ้านนะครับ ผมยังไม่ถึงเลย ผมตายเมื่อกี้อ่ะ เสียดายอ่ะ เอาไงดี ต้องเดินกลับ จะเดินถูกไหมเนี่ย จะเดินไปเจอเจฟอีกไหมเนี่ย ต้องเอาเรดาร์แล้ว โอ้ ตอนนี้เรดาร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วครับ เฮ้ย ลงขนาดนี้ อย่าบอกนะว่า มันคือสิ้นสุดแมป อย่าบอกนะว่ามันจะตกหน้าผา กลัว เอา ว้า โอ้โห อ้าว เย้ อ้าว ดีที่เป็นตอนเช้า เกือบเดินตกแมป โอ้โห ไม่ได้เลย ตอนนี้เรดาร์ใช้ได้ไหม ยังเหรอ อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ผมว่าวันที่2นะครับ นี่ อันนี้มีหอคอยด้วยครับ เอาไงดี จะมีอะไรดี เรดาร์ใช้ได้เลยครับ คือตอนนี้ยังไม่ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ว่ามีเจ็บแล้วก็มีแบบเป็นอุปกรณ์อะไรนะครับ เจ็บเปล่าเจ็บหรือเปล่า ใครอะเตรียมเลยนะเตรียมอาวุธเลยนะ อ๋ออยู่ข้างในนะครับนั่นไง เฮ้ย อะไรอีกเนี่ยตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวไอ้เจ้านั้นอีกแล้ว โอ้ยไปเรดาร์ไปตรงนี้อีก3ขนาดนี้ น่าจะมีเจ็บนะครับ แล้ว จะเอาอย่างไงต่อหาบ้านไม่เจอ คือหาบ้าน เช็คก่อน ไม่มีอะไรนะครับ เอ้ยเดี๋ยวตรงนั้นอะไรขยับ เจ็บแน่นอนครับ เพราะตอนแรกนะครับที่ผมเจอกับเพื่อนนะครับ คือมันจะเป็น วงกลมใหญ่ๆนะครับเป็นวงกลมใหญ่ๆที่กำลังจะเดินนะครับ ก็เลยรู้ได้แต่นี้ไม่ใช่ละครับ กลับก็ไม่ได้โอ้3อีกแล้วครับ3ฝาแฝดนะครับ อ๋อเขาทำหานะครับว่าผมอยู่ที่ไหนโอ้ยก็ตายไปไม่เห็นหรอ เห็นแต่น้องผมเห็นคนเดียวนะครับ ตืดตืดเอาอย่างไงดี ไปก็ไปไม่เห็นจะเจอเลยนะครับโอ้ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างใน มาเลยมาติ๊บตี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  เอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกทีตี มาขอซ้ำขอซ้ำขอซ้ำอีกขอซ้ำตีโอ้โห เฮ้ย โชคดีเกินไปไหม ทั้งเรดาร์ทั้งปืนนี่โอ้โห โอ้ ปืนกระสุนจริง <laughs> ไม่จริงแล้วเขาจะ ไม่จริงหรอครับ แล้ว เราจะกลับบ้านอย่างไงดี แล้วก็ใครสนใจที่อยากจะขึ้นคลิปนะครับให้ อยากจะขึ้นคลิปแล้วก็อยากจะเล่นกับผมนะครับแอดมาเลยนะครับ @vtcrotorr นะครับเดี๋ยวแปะไว้คำอธิบายนะครับแล้วก็ คำอธิบายช่องนะครับ ยิง ยิงยิงยิงโอ้โห สะใจมากอันนี้เก็บไม่ได้อ่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ได้ละ อยู่ไหนดี จะอยู่อาศัยไหนดี จะมืดแล้วโอ้ ยิงยิงอุ้ยยิงไม่ได้ไอ้ยายา นี่ยายิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยอ้าย เสีย อู้เสียดายอ่ะทั้งสองเลยอ่ะ อันนี้ แล้วก็นี่นะครับ เป็นแฉลง วันนี้เลยวันนี้เอาดีดิเอา เฮ้ยทำไมทำไม่ได้อ่ะ ทำด่วนเลยเดี๋ยวตายเฮ้ยเกมตื่นหน่อย เร็วๆเดี๋ยวตายไม่เอาแล้วเอาตรงอื่นก็ได้ อะไรนะ ติดไม้ในโทรศัพท์ยากจังเลย วิ่งฮะ วิ่ง จะวิ่งทำไมไหนๆก็อยู่ในบ้านแล้ว วิ่งมีเหตุการณ์อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่า บอสหรือว่าลูกน้องเต็มไปหมด ผมว่านะครับน้องกับคนฟิลิปปินส์นะครับน้องกับโคโคนะครับมา อะไรอ่ะ โอ้โห ตาแดงอุ้ย เอ้าเผลอกดรีวาย มันฟรีเหรอ แล้วทำไมไม่ไปใช้ครั้งอื่นอ่ะ มันมีโอกาสแค่หนึ่งครั้งเองอ่ะมือลั่นไปโดนอ่ะ โอ้ยเสียดาย พอบอสคนเดียวเนี่ยว้า เปิดไฟดีกว่า มองแทบไม่เห็นเลย นี่กระสุน ไปหา supply ไปหา supply ไปหา อย่างอื่นดีกว่า ไม่ได้ละ อ้าวอ๋อวางได้นะครับนี่ มาเลย เจ้าเจ็บมา ดิเจ้าเจ็บ มาตีไอ้ยาอย่ากัดหัว อย่ากัดหัวเดี๋ยวตาย โอ้ เกือบตายลูกนี่ เกือบตายโอ้ ปิดยังด่วนอ้าวน้องผมมาแล้ว เดี๋ยวนะ มาตรงนู้น เอ้า ก็แสดงว่า โคโคเขาอยู่ตรงนู้นไม่ใช่หรอ โอเคปิดตรงนี้ไว้ก่อน อยู่ตรงนั้นเนาะเดี๋ยว ย้ายไปก็ได้ปะ น้องไป เดี๋ยวย้ายไป ไปเลย ไปตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนั้นเนาะโอเค นั่นไงไฟโอเค โชคดีที่เจอน้องนะถ้าไม่เจออ่ะ คิดดู หากันไปทั่วนั่นไง โอ้โห ถามจริง โอ้ขอบคุณนะคนฟิลิปปินส์โอ้โห มาถึงก็ให้ยาให้ กล่องพยาบาล แต่ว่าอันนี้มันคือบ้านหรือมันคือกองไม้กองขยะกันแน่ ฮะ มีไฟอยู่อะไฟสว่างจ้าเลยโอ้ปวดตา เดี๋ยวช่วยก็ได้เดี๋ยวช่วยก็ได้ ใครมาติดเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลย อ้าว เดี๋ยวประตูก็ไม่ปิด ไม่ปิดตั้งแต่ตอน กลางคืนแล้วมั้ง เอาไงเอาไงไปไหมไปไหม ไปเลยไหมโหมีสองตัว ไม่ไหวแน่ไม่ไหวแน่น้องน้องน้องเดี๋ยว อย่าเข้าบ้านนะอย่าเข้านะ น้อง เฮ้ยเฮ้ย เอ้าไม่มีอาวุธอีกเหรออ้าวน้องโอ้ย เจ็บสุดๆเลย นี่จำน้องเหรอฮะ นี่อย่านะอย่าให้โดนนะอย่าให้ไปถึงอันนี้นะ โอ้ยเสียดายอ่ะน้องเอ้ย เดี๋ยวมองอย่างนี้ มองอย่างนี้ เก็บของก่อนเดี๋ยวเก็บของก่อนอุ้ยอุ้ยโชคดีได้เรดาร์โอ้ย ไปแล้วนะเก็บ มา เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยมาเก็บมาอุ้ย อย่า โอ้โห เกือบ ดีนะมีกล่องยาฮิวอ่ะ โอ้รีบกลับบ้านด่วนเลย ไม่ไหว เอ้ยโอ้ย คือเรดาร์ มันตรงหรือเปล่าอะไรอยู่ คือ ก็ เพื่อน เดี๋ยวไปหาก็ได้ หรือว่าไปหา supply ก่อน ไปหาอุปกรณ์ มาเร็วๆเร็วๆ เอา คือ นี่ก็ บ้านก็ดู ช่วยก็ได้ นี่เหตุผลที่ผมทำแบบนี้นะครับเพราะ เห็นโคโค่เขาทำนะครับก็เลยทำตามนะครับ นี่มีแยกอุปกรณ์ด้วย นี่ เขาก็ไอเดียดีนะครับมาแยกของ คือผมว่านะครับก็ อ้าว LI มานะครับ คือเป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับก็คือเป็น พี่ชายของโคโค่นะครับ ก็เดี๋ยวเขาอยู่ไหน มาล่าสมล่าของดีกว่า นี่นะครับ นี่ไงเป็นพี่ชายของโคโค่นะครับนี่เขามีเรดาร์เหมือนกันเลยนะครับก็ดีอยู่ แต่ขออย่างเดียวอย่าออกนะครับ จะ concept หรือเปล่าจะ concept กับ AI หรือเปล่า ครับ มีอันนี้เอาเก็บกระสุนปะ เผื่อมีลูกซองเนาะ ไปลุยของไหม โอ้เดอะโอ้โหแค่วิเดียวกลับเลย กลับบ้านเลยกลับบ้านเลยทุกคนอ่ะ ไม่ต้องอยู่แล้ว แล้วทำไมประตูไม่ปิดแล้ว เดี๋ยวเจ็บมันก็มาหรอก อ๋อ นี่ครับเป็นการโดเนทการแบบนี้ เนี่ย มันติดมานะครับ มันติดไม้อ่ะ โอ้ เสียดาย คือ ผมนะครับจะเป็นแบบทำเป็นสล็อตคือช่องๆอย่างนั้นครับ แล้วก็แบบถ้าเรามีเราก็วาง เรามีเราก็วาง ถ้าเราไม่ใช้ก็วางนะครับ ก็ มันจะช่วยแบบแบ่งปันไงครับ แบ่งปันคนอื่น Give are attacking ก็กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ